สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับวันศุกร์ที่ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบสอง วิดีโอนี้ผมมี สอง ข่าวดังมาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับ ข่าวแรกสำหรับสาวก Cardano ในเรื่องของการที่จะมา collab หรือการเข้ามาจับมือทำงานร่วมกันระหว่างคุณ Snoop Dogg กับ Cardano เอ็น เอฟ ที Project นะครับ แล้วก็จะมีการไลฟ์สดกันด้วยในวันที่ ห้า เมษายนที่จะถึงนี้ เดี๋ยวจะมาขยายความตรงนี้นะเพื่อนๆ ข่าวที่ สอง จะมาพูดถึงสหภาพยุโรปกับกฎหมายที่เขาเตรียมจะผ่าน กฎหมายนี้เนี่ยพอออกมานะเพื่อนๆ มันพอมีข่าวออกมานะครับ มันทำให้ Bitcoin เนี่ยร่วงไป หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ เดี๋ยวผมจะมาขยายความตรงนี้นะครับ มาพูดถึงข่าวดีของเราก่อนนะครับ หัวข้อข่าวนี้เขาบอกว่า Snoop Dogg เนี่ยเตรียมจับมือร่วมทีมกับ Cardano เอ็น เอฟ ที Project ที่ชื่อว่า Claymates นะครับ แรปเปอร์ชื่อดังในตำนานยุค เก้าสิบ นะครับ อย่าง Snoop Dogg เนี่ยจับมือกับ Cardano เพื่อนๆอย่าลืมนะฮะ เมื่อไม่นานมานี้หลายคนยังไม่รู้เลยว่า Cardano มี เอ็น เอฟ ที นะเพื่อนๆ เท้าความนิดนึงนะครับ ในเรื่องของ Cardano Project ตรงนี้เนี่ย มันมีการจับมือกันระหว่างโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Claymates นะครับ Claymates เนี่ยเขาเป็น เอ่อ เอ็น เอฟ ที Project ที่อยู่ใน เอ่อ Cardano Network ซึ่งสำหรับ Cardano Cnft เนี่ยหรือ Cardano เอ็น เอฟ ที เนี่ยเขาเป็นอันดับ สอง หรืออันดับ สาม เลยนะครับ วันนี้รู้สึกว่าเป็นอันดับ สาม นะเพื่อนๆ ซึ่งเอาง่ายๆว่านึกถึง Cardano เอ็น เอฟ ที ต้องนึกถึง Claymates แล้วตอนนี้เขาจับมือกับ Snoop Dogg นะครับ ล่าสุดมันมีข่าวออกมานะครับ บอกว่าอีกไม่กี่วันนี้ ซี อี โอ ของ Cardano Network คุณ Charles Hoskinson เนี่ยจะจอยกันนะครับบน Twitter ระหว่าง Claymates Snoop Dogg นะครับ แล้วก็คุณ Charles Hoskinson เขาจอยกันบน Twitter Space เนี่ยหมายถึงมีการไลฟ์สดพูดคุยตอบถามสัมภาษณ์อะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็จะพูดถึงโปรเจกต์ของเขา ซึ่งตรงนี้ผมบอกได้เลยว่าแทบจะไม่สำคัญเลยว่าเขาจะพูดอะไรนะครับ เพราะว่า Snoop Dogg กับ Charles Hoskinson มาเจอกันมามาไลฟ์สดมาคุยกันเนี่ยเพื่อนๆ นี่คือการประชาสัมพันธ์เหรียญที่จะมีผลกระทบต่อ Cardano Ecosystem อย่างมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยตอนที่ Snoop Dogg เขาเข้าไปร่วมกับ Sandbox Project เนี่ยมันหลังจากที่ Metaverse มันเงียบๆมานะเพื่อนๆ อยู่ดีๆ พอ Snoop Dogg เข้ามาพอ Facebook เปลี่ยนชื่อเป็น Meta ปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันระเบิดตูมเลย และนึกภาพนะครับ อันนี้ผมคาดการณ์นะว่าในอนาคตสมมุติว่า Snoop เข้ามาเหมือนกับทำโปรเจกต์อย่าง Pavia ของ Cardano Metaverse อย่างเงี้ย เพื่อนๆนึกภาพว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับ Metaverse ของ Cardano นะครับ ก็โหมีอะไรหลายๆอย่างเลยทาง Claymate เขาก็ทำในเรื่องของ Metaverse ด้วยนะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นอะไรที่น่าจับตามองมากๆนะครับ มาดูทวีตของคุณ Charles Hoskinson นะ คุณ Charles Hoskinson แกบอกว่า Yes I be Yes I'll be with Snoop on the fifth. I have the best job in the world นะครับ ประมาณว่าใช่แล้วครับ ผมจะเจอกับ Snoop Dogg วันที่ ห้า เมษายนนี้ ผมมีอาชีพหรือมีงานที่เยี่ยมที่สุดเลยนะครับ คือเป็นงานที่เจ๋งจริงๆอ่ะเพื่อนๆนะเขาได้ทำในเรื่องของ Cardano Project ได้เจอดารานักแสดงแล้วเนี่ยร่วมงานกับ Snoop Dogg ในวันที่ ห้า เมษายนนี้นะเพื่อนๆ จับตาดูกันให้ดีนะครับ ลองเข้าไปกดติดตามนะเพื่อนๆ Clay Nation นะฮะ และเนี่ยดูผลงานของ Clay Nation เขานะเพื่อนๆ ก็เป็นนะ floor price ของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ ADA เลยนะฮะ จากเดิมที floor price ราคา Nfts ของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย เองนะเพื่อนๆ แน่นอนนะครับข่าวนี้ออกมาเนี่ยมันจะทำให้การเจริญเติบโตของ Cardano Nft เนี่ย เป็นอะไรที่ คนที่ไม่เคยสนใจเนี่ยจะต้องจะต้องเข้ามาสนใจแล้ว เพราะว่าเดิมที Snoop Dogg เขาเหมือนกับอยู่ฝั่ง Ethereum นะในเรื่องของ Gala Game ในเรื่องของ Sandbox เนี่ยนี่เป็นครั้งแรกที่เขาแบบยื่นขาออกมาแล้วก็นะเข้ามาอยู่ผสมลงกับ Cardano ของเรานะครับ มาพูดถึงในเรื่องของสหภาพยุโรปนิดนึงเพื่อนๆสหภาพยุโรปเนี่ยตอนนี้เขากำลังชงกฎหมายที่ทำให้ตลาด Bitcoin ของเราเนี่ยร่วงมาพันจุดเลยนะครับหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมา สรุปสั้นๆง่ายๆนะเพื่อนๆไอ้กฎหมายที่เขาเตรียมชงอยู่นี้เนี่ยมันจะบังคับให้ผู้ส่งและผู้รับโอน Cryptocurrency เนี่ยกรอกข้อมูลว่าตัวเองชื่ออะไรนามสกุลอะไร เลขที่บัตรประชาชนอะไร และเขาต้องการให้ Crypto Exchange เนี่ยมีทำรายงาน เหมือนกับรายเดือนหรือรายไตรมาสเกี่ยวกับธุรกรรม transaction ของผู้ใช้ Cryptocurrency ในการโอนและการรับโอนเนี่ยคือตรงนี้พูดง่ายๆว่ามันเอาความเป็นส่วนตัว มันเอาคอนเซปต์ของคำว่า Cryptocurrency ออกไปเลย บางสายข่าวบอกว่าถ้าเกิน หนึ่งพัน ยูโรนะครับจะต้องรายงานตัว บางสายข่าวเขียนบอกว่าไม่ต้องถึง หนึ่งพัน ยูโร ผู้รับก็จะต้องนะมีการเหมือนกับว่ากรอกข้อมูลผู้รับอะไรลงไปในแบบฟอร์มนั้นๆ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ อย่างที่ Coinbase เขาทำเนี่ยกับญี่ปุ่น สิงคโปร์ แล้วก็ผมลืมแล้วอีกประเทศหนึ่งประเทศอะไร ญี่ปุ่น สิงคโปร์กับแคนาดานะเพื่อนๆ ก็จะต้องกรอกรายชื่อผู้รับโอน Cryptocurrency ของแคนาดาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิน หนึ่งพัน แคนาดาดอลลาร์เนี่ยจะต้องกรอกนะครับ ทั้งนี้ตรงนี้เนี่ยจะเท่าไหร่ก็ตามอ่ะมันมันมีผลกับในเรื่องของ wallet ด้วยหลายคนยังนึกภาพไม่ออกเลยว่าอย่าง hardware wallet เนี่ยเขาจะทำ transaction กันยังไงนะฮะมันจะมีการ เค วาย ซี ไงหรือว่าจะแบนเลยนะฮะตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าจับตามองอย่างอย่างที่ผมเรียนนะเพื่อนๆตรงนี้มันเป็นการชงกฎหมายเฉยๆนะครับมันยังไม่ได้มีอะไรผ่านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางสายข่าวภาษาอังกฤษเขียนเหมือนกับว่าข่าวนี้มันแบบกฎหมายนี้มันผ่านแล้วด้วยด้วยซ้ำไปนะเพื่อนๆยังไงก็ยังไม่ผ่านนะตรงนี้ผมจะจับตาดูให้ดีเพราะว่า แน่นอนมันจะทำให้ สหภาพยุโรปเนี่ยนะคนที่อาศัยอยู่ในโซนนั้นเนี่ย ผมบอกว่าต้องรีบต้องรีบปรับพอร์ตทำอะไรต้องรีบทำเลยอะนะเพื่อนๆก็ถ้ามีอะไรเนื้อๆจะมาอัปเดตกับเพื่อนๆอีกทีนะครับ หัวข้อข่าวต่อไปนะครับข่าว Eu จบแล้วนั้นเพื่อนจะมาสัพเพเหระกับสัก สองสาม ข่าวนะครับหัวข้อข่าวนี้เขาบอกว่าใช้คริปโตกับสินค้าแฟชั่น Off-White ตอนนี้รับคริปโตแล้วนะครับคือพูดง่ายๆว่าแฟชั่นแบรนด์แบรนด์เนมที่ชื่อว่า Off-White นะเพื่อนๆเขามีสาขาทั้งฝรั่งเศสอังกฤษแล้วก็อิตาลี <laughs> ซึ่งมันย้อนแย้งกับข่าวที่ผมอ่านเมื่อสักครู่นี้นะเพื่อนๆเขารับ Cryptocurrency ในการเข้ามาจับจ่ายใช้สอยซื้อพวกรองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้าแบรนด์เนมของเขาอะนะครับ ซึ่งผมก็เข้าไปดูนะเพื่อนๆเสื้อยืดเสื้อสีขาวเขาราคาแพงนิดนึงนะครับเสื้อสีขาวตัวนี้นะครับที่มีชื่อ model ว่า Arrow S นะเพื่อนๆตัวละสี่ร้อยหกสิบห้าดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบ บาทเพื่อนๆ เสื้อสีขาวตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับผมเมื่อกี้ผมคำนวณเล่นๆเนี่ย เจ็ดตัว อี ที เพื่อนๆ ถ้าขายตลาดนัดก็ เรียกว่าออกพูดออกไมโครโฟนได้เลยเจ็ดตัว อี ที มาทางนี้นะครับ ส่วนสีดำนะครับก็ถูกหน่อยนะฮะ สี่ร้อยสิบสี่ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเก้า บาทเพื่อนๆเหรียญที่เขารับนะเพื่อนๆเกือบลืมอ่านนะฮะมี Bitcoin Ethereum Bnb Ripple Xrp ยู เอส ดี ที และ ยู เอส ดี ซี ใครที่มีคริปโตเหลือใน wallet แล้วต้องการจะซื้อเสื้อกระเป๋ารองเท้านะเพื่อนๆทั้งผู้หญิงผู้ชายนะเขามีหลายอย่างที่ผมยกตัวอย่างมาแค่เสื้อดำกับเสื้อขาวก็ปาเข้าไปหมื่นกว่าบาทแล้วหรืออาจจะเป็นวิกฤตเงินเฟ้อก็ได้นะเพื่อนๆมาดูพี่ตีซีซีนิดนึงนะครับ Fortune Magazine เขาขึ้นภาพพี่ตีซีซีว่าเป็น seventy-four billion man นะครับหรือพูดง่ายๆว่าแกมี net worth เนี่ย เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ สองจุดสี่ ล้านล้านบาทไทยเพื่อนๆพูดง่ายๆว่าพี่ตีสามารถใช้เงินได้ สองจุดสี่ ล้านบาทเนี่ย เอ่อ หนึ่งล้านวันน่ะเพื่อนๆ นึกภาพนะครับ พี่ตีแกจริงๆผมชอบแกเพราะแกเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะไม่ไม่ใช่คนที่แบบมา show off และทำตัวแบบว่า ยังไงอะอวดรวยอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยแม้กระทั่งพอ Fortune Magazine แกขึ้นปกแกอย่างนี้เนี่ยแกก็ยังมาทวีตแกบอกว่า really not that rich but honored to be featured on the cover นะฮะหรือพูดง่ายๆว่าผมไม่ได้รวยมากนะครับแต่รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ขึ้นหน้าปก Fortune Magazine สองจุดสี่ ล้านล้านบาทเพื่อนๆนะครับหรือ เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐพี่ตีบอกว่าผมไม่ได้รวยมาก really not that rich นะเพื่อนๆคิดยังไงกับตรงนี้นะครับ มาดูของประเทศอินเดียนิดนึงนะครับก็ล่าสุดนะครับหนึ่งเมษายนมีผลบังคับใช้แล้วในเรื่องของภาษีคริปโตของเขา สามสิบเปอร์เซ็นต์ capital gains พูดง่ายๆว่าสมมุติว่าคุณกำไรหนึ่งร้อยบาทเนี่ยคุณต้องให้รัฐบาลสามสิบบาทนะครับถ้าเกิดคุณขาดทุน เอ่อหนึ่งร้อยบาทคุณหักไม่ได้เลยนะเพื่อนๆในหลายๆประเทศเนี่ยยัง หักได้นะครับอย่างสหรัฐอเมริกาที่ผมเคยอ่านให้ฟังประจำนะหักได้ประมาณ สามพัน ดอลลาร์สหรัฐแต่ของอินเดียเนี่ยหักไม่ได้เลยเพื่อนๆแล้วมาออกกฎหมายเนี่ยวัน April Fool's Day อีกนะฮะวันโกหกโลกเนี่ย เพื่อนๆนึกภาพนะอาจจะมีคนที่ดูข่าวนี้ในอินเดียแล้วไม่ยอมจ่ายภาษีแบบมั่วนิ่มก็ได้นึกว่ารัฐบาลพูดเล่นนะครับมาออกวันวันโกหกโลกพอดีนะเพื่อนๆก็น่าเห็นใจนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วมันหักไอ้ที่เราขาดทุนไม่ได้ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ make sense และนอกเหนือจากนั้นนะเพื่อนๆเขาบอกว่าสมาชิกสภาคองเกรสบางท่านคิดว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ น้อยเกินไป นะฮะคือผมบอกได้เลยว่าอย่าให้มาลามถึงแถวนี้นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าน้อยเกินไปนะครับ เอาล่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆยังไงก็ นะฮะวันที่เขียวเราก็ดีใจไปด้วยกันนะครับวันที่มันแดงเราก็อดทนรวยไปด้วยกันนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปเครียดอะไรนะครับก็ต้องมาหลายๆอย่างก็ต้องดูกันต่อไปเพื่อนๆข่าวในประเทศในในสหภาพยุโรปเนี่ยเป็นอะไรที่ผมว่ามันเวอร์เกินไปอ่ะที่จะต้องมานั่งรายงานทุก transaction อย่างเงี้ยนะฮะ เอาละวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันเช่นเคยนะเพื่อนๆการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัยDuuTorPai ครับผม